สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหกหก เนาะค่ะ แม่เพนและน้องคำแพงค่ะ มาทักทายสบายดี เอฟ ซี ทางช่องค่ะ เพื่อที่จะนำแนวทางเนาะฮานอยของสามเซียนเนาะค่ะ ของพี่ประหัตของเซียนโคราชเซียนเชียงใหม่ค่ะ เพราะว่าของปูสี่ศูนย์ยังบ่มาเนาะค่ะ นี่ค่ะคำแพงกินอะไรอยู่ลูก กินสปาเกตตี้พุ่นนะเพิ่นเพิ่นไปรับพี่แป้งเมื่อคืนนี้เพิ่นก็เลยซื้อมา ซื้อมาเนาะค่ะนี่ อร่อยไหม อร่อยไหมลูกหืมนี่ค่ะ เอฟ ซี นาฬิกาที่ เอฟ ซี ของพี่พหัสเนาะส่งมาให้ แต่ว่าเข็มนาฬิกาบ่เดินจะว่าสิเอาไปให้เขาซ่อมเนาะ แต่แรกๆเลยเนาะเฮ็ดจั่งใดใส่ก็บ่บ่เดินบ่สร้างเฮ็ดเป็นนำเราบ่สร้างก็บ่รู้เนาะ นี่ค่ะเขาเจ้าเฮ็ดมาแต่ไสใดเนาะของ ของแต่โดนแล้วเนาะเป็นปีกว่าแล้วเนาะตั้งแต่ขึ้นบ้านใหม่พู้นเนาะแต่ว่าบ่ได้เอาไปให้เพิ่นเฮ็ดให้จักเทื่อก็แขวนไว้นี่ซื่อๆบ่นี่ค่ะ อันเมื่อวานนี้เห็นช่างเขามาซ่อมทีวีก็เลยให้เขาเจ้าเบิ่งให้เขาเจ้าก็เฮ็ดบ่ได้คือกันเนาะเราต้องเอาไปให้ร้านซ่อมนาฬิกาเนาะเบิ่งเนาะเขาเจ้าจะเฮ็ดให้อาจจะได้เนาะนี่ค่ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบแนวทางฮานอยเนาะของพี่ประหัตของเซียนเชียงใหม่เซียนโคราชเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อค่ะเนาะแล้วก็เมื่อวานนี้มีผู้ใดมาเนี่ยค่ะเนาะฮานอยลาวพัฒนาเนาะแต่ว่าลาวพัฒนาก็หลุดเนาะค่ะหลุดของเกือบทุกเซียนเนาะแต่ว่าของตาปากน้ำโพเข้าอยู่เนาะตัววิ่งตัวลูดเนาะส่วนของเซียนศรีสะเกษหลังจากหลุดมาสามสี่งวดห้างวดแล้วเนาะงวดนี้ก็เข้าเนาะค่ะแปดเจ็ดเจ็ดแปดเนาะแปดเจ็ดตรงๆเลยเนาะของเพิ่นเนาะนี่ค่ะคำแพงแกงส้มกินมาม่ากิน กินอะไรกินสปาเกตตี้ <laughs> อร่อยไหมอร่อยไหมลูกเอามาเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ นี่ค่ะ มาเบิ่งแนวทางของเมื่อวานนี้เนาะค่ะ ของพี่ประหัตค่ะ เมื่อวานนี้วิ่งลูดให้สามกับหนึ่งค่ะ ก็เข้าทั้งสองตัวเนาะค่ะ แต่ว่าจับคู่เขาน้อยเดียวเนาะค่ะ ก็คือสามหนึ่งเนาะค่ะน้อย วี ไอ พี เนาะค่ะหนึ่งก็ออกหนึ่งศูนย์เนาะน้อยอ่าปกติเนาะค่ะของพี่ประหัตเขาน้อยหนึ่งเนาะเมื่อวานนี้เนาะส่วนของเซียนโคราชค่ะ ให้มาสี่กับห้าตัววิ่งตัวลูดก็เข้าทั้งสองตัวเนาะแต่ว่าจับคู่บ่เข้าค่ะเนาะนี่ค่ะ ตัววิ่งตัวลูดเข้าทั้งสองตัว แต่ว่าจับคู่บ่เข้าจ้าเนาะ ส่วนของเซียนเชียงใหม่ค่ะให้มาเมื่อวานนี้ ฮานอยวิ่งลูดสามกับสองก็มา ตัวหนึ่งเนาะค่ะตัววิ่งตัวลูดก็มาที่สามเนาะจับคู่ก็เข้าที่สามหนึ่งนอย วี ไอ พี คือกันเนาะค่ะนี่ค่ะ สามหนึ่งนอย วี ไอ พี ค่ะเข้าน้อยหนึ่งเนาะค่ะของเพิ่น นี่ค่ะส่วนของปู่สี่ศูนย์ค่ะให้มาหนึ่งกับสองเมื่อวานนี้ก็เข้าที่หนึ่งเนาะตัววิ่งตัวลูดก็เข้าที่หนึ่งคือกันค่ะ <coughs> จับคู่ก็เข้าที่หนึ่งสามหรือว่าสามหนึ่งเนาะ <coughs> ขอโทษค่ะ นี่ค่ะ ส่วนแนวทางวันนี้ของปู่สี่ศูนย์ยังบ่มาเด้อค่ะ เอฟ ซี เอาส่วนลาวพัฒนาเมื่อวานนี้ค่ะ ของพี่พหัสค่ะให้มาเก้ากับศูนย์ค่ะหลุดอีกแล้วเนาะค่ะ หลุดอีกแล้วสองงวดแล้วเนาะค่ะของพี่พหัส วิ่งลูดก็หลุดทั้งสองตัวเนาะ ส่วนของปู่สี่ศูนย์ให้มาศูนย์กับหนึ่งก็หลุดอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ หลุด ส่วนของเซียนโคราชให้มาศูนย์กับสามก็หลุดเนาะ ฮานอยเมื่อวานนี้หลุดทุกเจ้าเลยนี่ค่ะ เออลาวพัฒนาเนาะลาวพัฒนาเมื่อวานนี้หลุดทุกเจ้าเลยนี่ค่ะของเซียนเชียงใหม่ก็หลุดเนาะ นี่ค่ะว่าเป็นอย่างเนาะเมื่อนี้แก้โต้น้ำห้าน้อยไหมเนาะค่ะขอให้แตกบนแตกล่างเนาะ ปังๆทั้งสามน้อยเนาะค่ะ เอฟ ซี เอาสู้ๆไปด้วยกันเด้อค่ะเข้ามาให้กำลังใจคือเก่าเด้อค่ะ เอฟ ซี ตัวเลขเขาบ่เขาก็เข้ามาให้กำลังใจกันเด้อเนาะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยวันนี้ของพี่ประหัตค่ะวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมสองห้าหกหกเนาะของพี่ประหัตค่ะให้มาวิ่งลูดสองกับหกวันนี้ตัววิ่งตัวลูดให้มาสองกับหกเด่นที่สองรองหกเนาะจับคู่มาให้สองศูนย์สองหนึ่งสองหกสองแปดหกศูนย์หกหนึ่งหกห้าแล้วก็หกเจ็ดเนาะเน้นที่สองหนึ่งแล้วก็สองหกหกหนึ่งแล้วก็หกห้าเนาะเน้นที่สี่คู่ค่ะ แนวทางฮานอยของพี่ประหัตวันนี้วิ่งลูดสองกับหกตัววิ่งตัวลูดเด่นที่สองรองหกจับคู่ให้สองศูนย์สองหนึ่งสองหกสองแปด หกศูนย์หกหนึ่งหกห้าหกเจ็ดเน้นที่สองหนึ่งสองหกแล้วก็หกหนึ่งหกห้าเนาะ เอฟ ซี เนาะ นี่ค่ะ มาต่อของ เซียนเชียงใหม่ค่ะ วันนี้ของเซียนเชียงใหม่ให้มาวิ่งลูดฮานอยศูนย์กับสามเนาะค่ะตัววิ่งตัวลูดก็เด่นที่ศูนย์รองสามค่ะจับคู่ให้ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้า สามสองสามสี่สามแปดสามเก้าเนาะเน้นที่ศูนย์สองศูนย์สามสามสองแล้วก็สามสี่ค่ะ ค่ะแนวทางฮานอยของเซียนเชียงใหม่วันนี้วิ่งลูดศูนย์กับสามตัววิ่งตัวลูดก็เด่นที่ศูนย์รองสามจับคู่ให้ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าสามสองสามสี่สามแปดแล้วก็สามเก้าเน้นที่ศูนย์สองศูนย์สามแล้วก็สามสองสามสี่ค่ะนี่ค่ะ แนวทางฮานอยของเซียนเชียงใหม่เนาะได้แล้ว ก็ไปต่อที่ แนวทางฮานอยของเซียนโคราช เนาะ แนวทางฮานอยของเซียนโคราชวันนี้วิ่งลูดสี่กับสองตัววิ่งตัวลูดก็เด่นที่สี่ รองสองจับคู่ให้สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่สาม สองศูนย์สองหนึ่งสองสองสองสามเนาะเน้นให้ที่สี่หนึ่งแล้วก็สี่สอง สองศูนย์แล้วก็สองหนึ่งเนาะ แนวทางฮานอยของเซียนโคราชวันนี้วิ่งลูดสี่กับสอง ตัววิ่งตัวลูดเด่นที่สี่รองสองจับคู่ให้สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่สามสองศูนย์สองหนึ่งสองสองสองสามค่ะเน้นที่สี่หนึ่งสี่สองแล้วก็สองศูนย์สองหนึ่งเด้อใจ เอฟ ซี วันนี้ ขอให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกๆคน เฮงเฮงปังปังเด้อเนาะแก้มือกับลาวเมื่อวานนี้เนาะบ่มีอาจารย์ใดเขาเนาะเขาแค่ของ อ่าเซียนศรีสะเกษเนาะเซียนเดียวเนาะกะเพิ่นของเพิ่นบ่เข้าหลายมือแล้วก็ ก็อาจจะบ่กล้ามีผู้ใดกล้าตามเนาะก็ก็ก็อาจจะมีคนใดแน่บ่ใดแน่น่ะเนาะคนที่มักแนวทางของเพิ่นก็จะตามอยู่เนาะแต่ว่าแม่เพ็ญบ่ได้ซื้อค่ะเมื่อวานนี้เนาะ เมื่อวานนี้ไม่ได้ซื้อค่ะ เพราะว่า บ่มีกำลังใจจะซื้อเนาะมีแต่เรื่องค่ะ ปู่ยังนอนโรงพยาบาลอยู่เนาะยายอยู่ทางบ้านก็ เอ่อ วูบคือกันเนาะ ล้ม หามส่งโรงพยาบาลคือกันเมื่อคืนนี้เนาะค่ะ เอฟ ซี บ่มีกำลังใจเลยเฮ็ดหยังก็ได้ ค่ะ ได้มาเป็นพร้อมกันเนาะค่ะ จักสิไปทางใดเอาทางใดก่อนค่ะยุ่งยากหลาย นี่ค่ะ เอฟ ซี เอาเว้าหลายยายห้างแคปหน้าจอเอาแล้วบ่จ้าแคปหน้าจอเอาแล้วก็ขอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเข้าไปสั่งได้ตำไทยตำลาวเนาะ ทุกเมื่อทุกเวลาค่ะไว้ใจได้เชื่อใจได้เนาะเพราะว่า เอฟ ซี ทั้งช่องคนใดที่เข้าไปใช้บริการแล้วอาจจะฮู้เนาะค่ะ ว่าเพิ่น ส่งจริงเนาะ รวดเร็วทันใจแท้เนาะค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ เอาสุดท้ายแม่เพ็ญก็ขออวยพรให้ ทั้งสามเซียนเนาะค่ะแล้วก็ เอฟ ซี ทั้งช่องทุกคน สุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะเนาะอย่าเจ็บอย่าจนเนาะค่ะ ให้ทุกคน มีแต่ความสุขสมหวังเด้อค่ะ คำแพง bye bye เอฟ ซี ให้แม่หน่อยลูก bye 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 แล้วจุ๊บด้วย จุ๊บด้วยลูก จุ๊บ อุ้ยหมัว <laughs> ตามนี้ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมเข้ามาสั่งครีมแคลเซียม อ่าเซรั่มเนาะค่ะ ก็ทักไลน์มาได้หรือว่าผู้ใดจะเข้ากลุ่มเนาะก็ทักไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า สาม สี่ หนึ่ง แปด แปด สาม หก เนาะเผื่อคนที่มาใหม่เนาะค่ะ ก็บอกไปเรื่อยๆเนาะกลุ่มแม่เพ็ญบ่ได้เสียเงินเด้อค่ะ เข้ากลุ่มฟรีค่ะนี่ค่ะ ตามนี้ค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีจ้า